ถ้าผมบอกกับคุณว่าคนที่นั่งข้างคุณในออฟฟิศวันนี้ อาจจะไม่ใช่พนักงานของบริษัทของคุณ คุณจะเชื่อไหม เพราะในตอนนี้โลกการทำงานมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ทีมที่ไม่ใช่แค่พนักงานประจำ แต่เป็นการผสมทุกแบบ ฟรีแลนซ์ พาร์ทไทม์ outsource หรือแม้แต่ gig worker จากอีกซีกโลกครับ คลิปนี้เรามา short note กันสั้นๆครับ ถึงเรื่องทำไมองค์กรยุคนี้ถึงต้อง Blend Workforce ก่อนอื่นเลยครับ ผมต้องบอกว่า Blend Workforce คือโมเดลการทำงานที่ผสมผสานพนักงานประจำกับพนักงานรูปแบบอื่นเพื่อความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพขององค์กรครับ แล้วทำไมบริษัทถึงเลือกวิธีนี้ ข้อที่หนึ่งครับ มันยืดหยุ่นกว่า ข้อที่สอง ประหยัดกว่า และข้อที่สาม ได้ skill ใหม่ที่ไวกว่า พูดง่ายๆ ใช้คนให้เหมือนใช้สวิตช์ไฟ อยากเปิดก็เปิด อยากปิดก็ปิด Gartner ครับบอกกับเราว่า ตอนนี้หนึ่งในสามของบริษัททั่วโลกใช้ Blend Workforce กันแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นครับ เพราะปัญหามันตามมาเป็นแพ็กเกจ อย่างแรกครับ คนไม่รู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกัน และอย่างที่สอง จัดการสัญญาได้ยุ่งยากมาก และอย่างที่สาม confidential ครับ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตามองกันนิดนึง แล้วถ้าเกิดจะทำให้มัน work เนี่ยมันจะต้องทำยังไง ฟังให้ดีนะครับ ผมจะสรุปให้สั้นๆ สี่ ข้อ ข้อที่หนึ่ง ชัดเจนเรื่องบทบาท ใครจะทำอะไรไม่ให้ซ้อนกัน ข้อที่สอง experience ให้เท่าๆกันครับ ไม่ใช่งานประจำก็ทำให้เขาอยากรู้สึกอยู่ยาว ข้อที่สาม ใช้ระบบ เอช อาร์ Tech เชื่อมทุกคนเข้าด้วยกัน และข้อสุดท้ายครับ ใช้ tool ต่างๆ ในการสื่อสารให้ชัดเจน นี่แหละครับ Blend Workforce มันไม่ใช่อนาคต แต่มันเกิดขึ้นแล้ว คำถามคือบริษัทของคุณผสมทีมแบบนี้แล้วหรือยังครับ